ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บางขุดแลนด์ครับผม ชมบรรยากาศกันครับ
ค่อยเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรีบ อ่าเชิญครับเชิญ อ่าอยู่เอาเลยครับไปเลย ได้หมดแล้วพี่หอยก็ได้ครับอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ เชิญเลยครับ นี่อะไรอยู่ข้างนอกครับ
นักกีฬาครับ วันนี้ทางบ่อนะครับ เปิดตกสามด้านนะครับผม เดินได้ทั่วเลยครับ ฝั่งนู้นเดินข้ามได้หมดเลยนะครับ ถึงด้านธงนะครับผม เดินตกด้านธงได้หมด
เราจะเริ่มตกแปดโมงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวไหนจะขายนะครับ ต้องเอามาชั่งเลยนะครับ เก๋าปลาหมอ ปลากระพง แต่ส่วนส่วนปลาอื่นเราเราขอเป็นปลาเกมนะครับแล้วก็ปลาที่น้ำหนักเกินสิบโลขึ้นไป เราเราขอเป็นปลาเกมนะครับเราเราจะมีรางวัลให้ตัวละห้าร้อยบาทนะครับทุกตัวนะครับที่ขึ้นมา
เบอร์สติกเกอร์ค่ะรบกวนเขียนเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดที่เดินทางมาด้วยค่ะ
อันนี้ไม่แจก
ค่ะ
อ่าในนามน้องมิวน้องมิวนะฮะ
ลงทะเบียนเขียนเบอร์โทรและจังหวัดที่เดินทางมาค่ะ
นะฮะมีติวด้วยนะฮะ พี่ชายติวเองนะฮะ
พอสอดเข้าไปปุ๊บ
เหยื่อ
ไปตามหน้าปุ๊บ
นะปลายาง
แล้วเราปล่อยมันจมแล้วยก
ปลายางอะไรครับเฮีย
พยายามแม็กแม็กตะ
แม็ก แม็ก
เนี่ย เหนียวสีนี้
<laughs> ปลายางแม็กตะนะฮะ วันนี้จัดมาให้เด็กตกปลา
เอาสี มา
ขอช้าๆขอช้าๆ
ตัวนี้เลยช้าๆให้มันลงไปหน้าดินเลยแล้วก็ยกแค่นั้นเองปึ้งเลยทีเดียว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ใส่เหรียญโชคดีมาด้วยปลาไม่แดก
<laughs>
มา เดี๋ยวเรามาเจอพี่ทับหน่อยว่าพี่ทับใช้คันอะไรใช้เบ็ดอะไรบ้างมา
มาเจอโปรทับแล้วนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกับกับพี่ทับกันนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดูโปรทับหน่อยเลยมา มา กี่คนกี่คน
อ่า
ทั้งหมดสี่พันหนึ่งร้อยคน
อ่า
นะเดี๋ยวให้โปรทับแนะนำว่า
อ่าแนะนำ
การตกบางขุดเนี่ยจะต้องใช้คันอะไรเหยื่ออะไร
เพื่อนๆดูนะครับพี่ทับใช้
อาเรีย อาเรียบางขุดซีรีส์
อ่า
จริงๆ อันนี้ทำมาตกมามาแข่งสำหรับ
<laughs> เหรอฮะโอ้นี่บางขุดซีรีส์นะพี่ทับบอก
บางขุดเลย เพราะว่าเพราะว่ามันมันตีไกลอะตอนเพราะว่าคันคันมันไม่ได้
เออมันตีไกลนะฮะ
คันในตลาดมันไม่มีที่ออกมายาวๆที่จะตี
อืม ก็เลยทำเองใช้เองเลย
ทำเองใช้เอง ใช้คนเดียวมาตั้งนาน
น่า <laughs> เอามาวางขายบางขุดแล้วกันพี่ทับ
แปดฟุตเก้า แปดฟุตเก้าสิบยี่สิบครับ
โอ้แปดฟุตเก้าสิบยี่สิบนะ
ถ้าถ้าย้อนกลับไปมันตั้งแต่บาง
เหมาะกับที่นี่มาก
บางขุดมันเริ่มแรกๆเมื่อก่อนหาคันตกยากมากเราก็ทำเจ็ดฟุตครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาสิบสองยี่ห้า
ครับ อืมครับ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 
แต่พอตอนหลังๆคนเริ่มมีเจ็ดฟุตครึ่งเยอะขึ้น
อ่า
ปลาไกลขึ้น
ไกลขึ้น
มันหนีแปดฟุตเก้าเลย
หนีเลยแปดฟุตเลยอ่าปีปีหน้าน่าจะมีเก้าขึ้น
<laughs> แปดฟุตเก้าแล้วแข็ง ใช่แต่เนื่องเนื่องจากว่า
<laughs>
หนึ่งในแบรนด์เดียวในประเทศไทย
คันญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากอ่ะปลายเขาจะนิ่ม
ครับ
ปลายเขาจะนิ่มใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราอะ
อืม
ตีไกลแล้วต้องตกปลาใหญ่
ห้าพันสามร้อย ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ เรียบร้อย
นะครับน้องแบงค์ปลดล็อกครับวันนี้
ยังไม่ได้เลยค่ะ
อากาศร้อนหรือหัวร้อน
หัวร้อนแล้วค่ะตอนนี้
อาจารย์นัท
รอดแล้ว
กี่ตัวแล้วครับ
ตัวนึงแล้วครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้กัดปลาตัวนี้ครับ
ตัวที่สองเอง
ตัวที่สองนี่ถึงกับหอบนะครับนะ
หลุดไปตัว
สู้ๆครับ
ครับผมครับผม
นี่เหี้ยปลาไม่แดกเป็นไง
เป็นไงฮะ เหยื่อใครเฮีย
ปลาไม่แดก
เฮียนี่เหยื่อใครอ่ะ
เหยื่อที่มันถอดทิ้งเอาไว้อะ
เหยื่อที่มันไม่ใช้
เขาเอ้ยมันเขียนชื่อไว้ข้างว่าปลารวยเนี่ย
ปลาลูกอ้าวอ้าว
ปลาคุย
หมิวยังไงปลาอะไรพี่หมิว ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ปลาเก๋า โดนปลาเนื้อดีครับ วันนี้เขาจะรอดหรือเปล่าครับถ้าตัวนี้ขึ้นมานี่รอดเลยฮะ รอดเลยครับหู สุดยอด ของดีหมิว ไม่ช้อนช้อน หัวมันอยู่ไหนอะ ตอนนี้คอมเมนต์ด่าเฟิร์สประมาณยี่สิบคนแล้วฮะ ไม่ยอมได้ไหม ย้อนหมิวยันช่วยมาด้วย
สวิงเล็กไปนะครับ
สวิงเล็กไปครับปลาที่นี่ครับ
เอาสวิงมาให้ดูปลาในบ่อนะฮะ
หย่อนสายเรียบร้อยโถรอปลาเก๋านี่เอง
ปลาบางขุดนี่เล็กหรือใหญ่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหน ขนาดฝ่ามือได้ไหม <laughs> ขอดูอีกตัวหนึ่งครับหมิว ขอบคุณครับ
เล็กเอาไม่อยู่ครับ
ไม่เป็นไร
พี อะไรครับ
พีหนึ่ง
พีหนึ่งเรียบร้อย
ไปไปนู่นไปต่อ
ทำไมเป็นคนช้อนเหรอครับพี่ตา
เอ้าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสถานะ
ขึ้นมา
อยู่ โอเคโอเคครับเห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
หายเลย
ตัวดำหายเลย
ครับน้องเหมียว กี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวค่ะ
ปลดล็อกใช่ไหม แต่ตัวเดียวได้ข่าวไว้ตัวใหญ่นะ
เยอะไปเปล่า
ยังดีที่ไม่แห้วค่ะ
ชโดสู้ได้ไหม ชโดสู้ได้ไหม
พอๆกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความรู้สึกนักกีฬาตกปลานาเล็กนี่มาจากไหนครับพี่
อ่างทองครับ
อ่างทองนะครับเป็นไงพี่ปลาที่นี่
สุดๆและหมดแรงคนแก่แล้วเนี่ย
สุดๆคือ หมดเละหมดแรงคนแก่คนแก่อัดไปกี่ตัวนะครับพี่
สี่เอง
สี่เองครับ สี่เองเขาบอกลูกปลาใช่ไหม
ขาดสอง
ขาดเท่าไหร่นะครับ
สองสอง
ขาดสองนะครับเดี๋ยวไปดูอีกคนนึงอันนี้น้องอีกคนนะครับน้องเก่ง เป็นไงครับกี่ตัว
สองตัว
สองตัวไซส์ไหน
กี่โลสี่โลมั้ง
สี่โลกับเท่าไหร่เอ่ย
สี่โลกับปลากระพง
เป็นไงปลา
กัดดีครับ
มีขาดไหม
ไม่ไม่ขาดครับหลุดอย่างเดียวเลยครับ
หลุดอย่างเดียวเลยครับไอ้นี่มันจับอย่างอื่นมาด้วยครับ
เอาแรงไปทำอะไรมาเนี่ย
เลียเลียมา
เฮ้ย อัดแล้วนะครับนี่เรามาดูอัดอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งอัดปลาเก๋าขึ้นไปแมปแมป นี่ครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างลูกพี่ปลาที่นี่
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับมือสั่นอีกแล้วครับ
เข้าเสาแล้ว
เข้าเสาไม่ได้ครับต้องเอาออกมาครับ ตอนนี้นะครับนักกีฬาก็ทำการอัดปลาเรื่อยๆนะครับปลาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรครับเรามาดูกัน ปลาเก๋าอีกแล้วนะครับโอ้โหคนนี้แม่นปลาเก๋ามาก แน่นอนจริงๆมาจากไหนครับลูกพี่
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้โหนี่มาไกลครับนักกีฬาจากร้อยเอ็ดนะครับมากี่คนครับพี่วันนี้
สองคนครับ
สองคนนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับดูแค่เสื้อก็รู้แล้วว่า เอฟ ซี ใครนั่นนะ
จับไม่กัด
เมื่อกี้ตีเองกันไหม
ต้องให้ลุงชัยเลยเหรอ
สุลา
สุด
เมื่อกี้ตีเองเป็นไงบ้าง
ไม่กัดเลย
แล้วใครตีให้ครับ
ลุงชัยครับผม
โอ้โห
เอฟซี ลุงชัย อ๋อ เอฟ ซี ลุงชัย อะไรอ่ะ ปอเพชรบุรีเหรอ
อ่ะฮะ สามจุดสองนะครับ
ปลาอะไร
หมอครับสามจุดสองครับ
เรามาดูสิทธิ์ป้าอ๋อยนะครับสิทธิ์ป้าอ๋อยวันนี้เป็นไงบ้างนะครับกี่ตัวแล้วนะครับ
ห้าหก
เอ้ยเอาดีๆห้าหรือหก
จำไม่ได้นะห้าขึ้น
โอ้โหตกจนจำไม่ได้อ่ะ กี่ตัว
ห้า
ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ห้า
ห้า <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ใช่มันห้าหรือหก
คนนี้แม่นที่สุด พี่บอยกี่ตัว
ประมาณห้าหกตัวครับ
ประมาณห้าหกตัวนะครับอันนี้พี่บอยนะครับจากบ่อสอท่อตู่นะครับได้มาช่วยบางขุนด้วยครับ
ครับ
ห้าหกตัวครับเป็นไงลูกปลา
ไซส์ใหญ่ไหมครับ
ลูกปลาหก ทั้งนั้นเลยครับ
ลูกปลาห้าหกทั้งนั้นนะครับเขาบอกลูกปลา ตามหาแม่มันพี่
ครับ
ครับ
ขาดสองตัวนะครับ
ขาดสองตัวได้ห้าโลมาตัวหนึ่ง สามโลตัวหนึ่งแล้วก็เก๋าแท้มาสองตัว
อันนี้ลูกปลา
ใช่ครับลูกปลา
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ตามหาแม่มันอยู่ครับ
เราตามหาแม่มันอยู่โอเคเดี๋ยวตามต่อไปลูกพี่
เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์นัท
คลิปหมดเลยครับผมเห็นครับ ผมเห็นครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อ่า โหผมไม่พูดดีกว่าครับเดี๋ยวหาผมผมขายเพื่อนครับผมไม่พูดครับว่าเก่งตกกุศลาดได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำชำเรามันจนตายครับ
อันนี้เป็นหลักฐานเลยนะ
ผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวหาว่าผมขายเพื่อนนะผมขี้ฟ้องครับเฮียครับไอเกิลครับเฮีย ไอเกิลครับไอเกิลไอเก่งครับ
ครับตึงไหมครับ
มาจากไหนครับพี่วันนี้
ผมส่งครับ มาจากบ้านแพ้วครับ
มา มาจากบ้านแพ้วนะครับ บ้านแพ้วส่งเข้าประกวดนะครับ
ครับ
อ๋อลูกปลาครับ ลูกปลากระพงไป ตอนนี้กดไปกี่ตัวแล้วครับลูกพี่
เพิ่งจะสี่ครับ
เพิ่งจะสี่ตัวนะครับ
เอ้ยเพิ่งขออีกทีขออีกทีขออีกที
จากไหนนะครับ
เอ่อกรุงเทพมหานครครับ
กรุงเทพมหานครนะครับ ได้มาตัวล่าสุดกิโลนะครับ
ประมาณแปดครับ
ประมาณแปดนะครับ ลูกปลาใช่ไหมครับ
ปลายางครับ
ออกปลายางครับ
อ๋อ
มุก
มุกมุก
โอ้ยหวัดหวัดจนไม่รู้ไซส์แล้วครับ
กีฬาไม่ทัน
ไม่ทันนะครับสู้ๆครับ
โอ้ ครับพี่โอ้สนุกมากเลยพี่วันนี้
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับบ่อตกปลานะโคฟิชชิ่งปาร์คครับ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่แถวไหนครับ
มินบุรีคู่ขวาครับ
มินบุรีคู่ขวานะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
กีเจ้าของบ่อเลย
อ๋อเจ้าของบอร์ดเดี๋ยวผมขอส่วนลดด้วยนะ เดี๋ยวว่างขุดจะขอไปเยือนด้วย
<laughs> ได้เลยพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าโอ๋วันนี้กี่ตัว
วันนี้ที่สองตัวครับ
สองตัว ไซส์ไหน
ไซส์ประมาณเจ็ดหกนะครับ
โอ้โห ไซส์ลูกปลาครับ เจ็ดหกอีกแล้วนะครับ หลุดไปกี่ตัวครับ
ขาดหก
ขาดขาดหกขาดเราไม่นับนะครับ ตกปลาที่นี่ถ้าขาดเราไม่ถือว่าได้ปลาครับ
ไม่
สู้ๆครับคุณหนู
ผมสู้ทุกงานอยู่แล้ว
เอาสู้ทุกงานครับ ฝากน้องไว้ด้วยครับ น้องคนนี้ดุมากครับ ขอบอก สู้ๆ
นี่นี่หมดเลยเหรอของเด็กตกปลาเหรอ
ครับ
โหแหกหมดเลย
ปลามันแหก
ตลอดหมดเลย
อ่ะ
เรือซิปเลยหมิวมันเล่นแรงอ่ะ
พี่หมิวอัดปลาแรงเลย
นะครับกับสามสิบเจ็ดโลการรวม
โหดค่ะ
แดนบอกเติมพลังกันนะ
ขออนุญาตชั่งทุกตัวนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะขายก็ยกมือเลยนะครับ ขายแล้วเราก็จะแยกปลาออกมา ยังขาดอีก สี่ร้อยแปดสิบ โลนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ โล พร้อมยังครับ นักกีฬาพร้อมยังครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ทางขวาพร้อมไหมครับทางนู้น พร้อมไหมยกมือหน่อยครับ โอเค พร้อม เริ่มเลยครับ
ถ้าดูจากอาการแล้วผมว่าน่าจะไปต้องไปหาหมอนะฮะ
ปวดหลังแล้ว
ไม่ใช่หมอสันนะฮะหมอนวด
จะดีนะ
หมอนะ
พี่ ไงครับตัวนี้ไซส์
หนักตึง
รอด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 
มามา
ครับ
ไปไปมามา
มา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 อะไรอะไร อะไร
ครับตัวนี้คิดว่ากี่โลครับ
ห้า
หมิวกี่ตัวนะ
สามค่ะ
ยังไงนะได้น้อยแต่ได้เน้น ได้น้อยใช่ไหมแต่ยังไง
แต่น้ำหนักคัดไซส์ทุกตัวค่ะ
โอ้ย
แบบห้าหกเจ็ดทั้งนั้นเลย
โอ้โหสวยเลย เมื่อกี้ฟังจากเสียงนักกีฬาก็ รู้สึกหอบไปใช่ไหมครับ หอบ นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ยนะ
ตัวที่เจ็ด
โอ้โหขอดูไซส์ปลานิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทีมงานกันนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับอาจารย์
อืมเริ่มมากี่ทีครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
นาทีครึ่งชั่วโมง
ปลาเหลืออยู่เท่าไหร่นะตอนแรกสี่ร้อยแปดสิบโลใช่ไหมตรงผมขึ้นมาประมาณเก้าสิบสองโลแล้ว ไม่รวมจุดอื่นนะ น่าจะอีกไม่กี่นาทีน่าจะครบแล้ว
อันนี้ที่เห็นนั่งนี่คือไม่ใช่นั่งพักมันคือจุดช่างปลา
ใช่ครับผมจุดช่างปลาครับ
ย้ายย้ายมาเราเราเราอินดี้หรือลูกทุ่ง นี่นะฮะตาช่างอยู่นี่นะฮะ
ฮัลโหลครับ ปลาน้ำหนักเหลือประมาณอีกสอง สองร้อยเก้าสิบโลนะครับ เหลืออีกสองร้อยเก้าสิบโลนะครับปลาตอนนี้คร่าวๆนะครับ คร่าวๆปลากินเรื่อยๆนะครับขยันตีหน่อยนะครับปลามีปลาในบ่อเรามีเยอะ ขยันตีนิดนึง โอ้โหนู่นก็ใหญ่นี่นี่นี่ใครตกได้ครับเนี่ย โอ้โหตัวนี้เขามีหกโลอ่ะ อันนี้อันนี้มาทีมงานใครครับ
พี่นั่นเอาไว้ไหนวะ
ห้าจุดเก้า
ทีมงานป่านะครับ
ห้าจุดเก้า
ทีมงานป่าตัวนี้
ห้าเก้า
เอาดีๆครับเอาเดี๋ยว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 มันลื่น
สี่แปดเองเหรอ
ตัวมันดำนี้
สี่โลแปดครับ
สีสวย
ใคร
สีสวยมากเลย
ครับ
ไม่เก๋าครับ สำเร็จแล้วครับ
ตะปูนไหมยังใช่ไหม
ปลาซ้ายตัวน้ำปลาซ้ายตัวยกสายขึ้นนิดนึงครับ
เอาน้ำมาข้าวทีพี่แพน
พี่ใหญ่แห่งบ่อปลาเก๋านะครับเทียนทะเลนะครับสอทอตู่นะครับฝากไว้อีกหนึ่งบ่อนะครับความมันตลอดแน่นอนครับผม
เอาแล้วครับกลางบ่อก็โดนครับ
อ่ะเจ๊ดูโถนะ ยังเจ๊ยังยายายายังเสียงอยู่เจ๊ ยาปลาสามโลเอง ใจเย็น
เจ้าของบ่อกระพง บอยบีเอ็นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับบ่อกระพงบุฟเฟ่นะครับ ความบันเทิงแน่นอนครับ อยู่ย่านรังสิตใช่ไหมครับ
ครับผม
ฝากไปด้วยนะครับบริหารงานโดยบอยนะครับ ปลาเป็นไงครับบอย
ปลาแพงครับตอนนี้
ปลาแพงนะครับและที่อัดอยู่นี่ลูกปลาไหม
อันนี้ลูกปลา
อ๋อนี่ลูกปลานะครับลูกปลายังอัดไม่เข้าเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่า เจ้าของบ่อ บี เอ็น จะอัดลูกปลาตัวเท่าไหร่
เนี่ยปลาอยู่น้ำแล้วเนี่ย
โอ้ยหลุดอีกแล้ว ปอกแขนมาล่าแลกข้าวได้เลยนะครับ ถ้าซื้อเพิ่มมากล่องละห้าสิบบาทนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องนักตกปลาทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
อันนี้อันนี้ก็เป็นน้องอีกน้องอีกคนนะครับ ที่มาจากบ่ออะไรนะครับ
นัดพบครับ
บ่อนัดพบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ่อนัดพบนะครับ อยู่อยู่แถวไหน
คู่ขวามินบุรีครับ
คู่ขวามินบุรีนะครับ อันนี้ครับมากันสองคนดูจำนวนปลาที่ตกได้นะครับ
ครับ ตักได้กี่ตัวนะ
ไม่
เอ้ยอย่าพูดดิ
จะบอกว่าน้องมันบอกว่า พี่ผมตกไม่เป็น ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกมันบอกว่ามันตกไม่เป็น ดูจำนวนปลาที่มันตกกันสองคนครับ ไม่อยากจะด่า
ตกให้กี่ตัวนะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
<laughs> อยาก
ฝากบึงน้องด้วย ฝากบ่อของน้องด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็อันนี้เป็นลูกพี่ใหญ่ของทางพี่เอง
อ๋อ
ที่มีแมตช์สนุกให้เนี่ยครับ นี่คือพี่ชัยครับ
ปลาอะไรวะ
พี่ชัยฟูลี่ นี่สองคนน้องผมมันตกไม่เป็นพี่ มันบอกมันตกไม่เป็น
ดีแล้วไง
รอบหน้าผมไม่ให้มันมาแล้ว
เอากูให้มา
อ่ะได้ได้ ต้องขอบคุณมากๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ครับพี่
ติดตามเพจบางขุดจะมีอะไรสนุกอีกเยอะ พี่ชัยมีของเล่นเยอะ